ในช่วงนี้ค่ะคงจะปฏิเสธกันไม่ได้นะคะว่าเรื่องของ BREXIT นะคะหรือว่าการทำประชามติของอังกฤษที่จะออกจากการเป็นสมาชิกภาพของสหภาพยุโรปนะคะได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง เพราะว่ากรณีนี้นะคะมีนัยยะทั้งเชิงการค้าการลงทุนและก็เศรษฐกิจโดยภาพรวมนะคะ วันนี้กองทุนบัวหลวงค่ะเราได้จัดทำบทวิเคราะห์ค่ะว่าการที่เราเกิด BREXIT เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบกับประเทศในอาเซียนทั้ง 5 ประเทศอย่างไรบ้างค่ะ เวลาตอนที่เราวิเคราะห์นะคะเราจะใช้ 2 ช่องทางหลักนะคะช่องทางแรกนี่จะเป็นช่องทางการค้าช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางของการลงทุนนะคะเรามาเริ่มที่ช่องทางแรกกันก่อนนะคะในช่องทางแรกค่ะอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่ซื้อสินค้าจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะคะมีนะคะการนำเข้าสินค้ามาในแต่ละปีนะคะประมาณ 600,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่าคู่ค้าของอังกฤษเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 2-3 ประเทศหลักจะเป็นสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกานะคะทีนี้ถามว่าอาเซียนเนี่ยเป็นคนที่ส่งสินค้าไปที่อังกฤษมากหรือน้อยเพียงใดนะคะ Market Share ที่อาเซียนได้เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 1.5% เท่านั้นเองในแต่ละประเทศของอาเซียนนะคะทำให้เราสรุปได้ว่าในขาของการค้าเนี่ยวงของผลกระทบน่าจะอยู่ในวงที่จำกัดเพราะว่าอังกฤษไม่ใช่คู่ค้าหลักของอาเซียนทั้ง 5 ประเทศ ในส่วนของการวิเคราะห์ในอีกขาหนึ่งนะคะซึ่งเป็นขาของการลงทุนนะคะเมื่อกี้เราทราบในส่วนของขาการค้าไปแล้วค่ะการลงทุนเราดูอะไรบ้างนะคะเราจะดูเม็ดเงินการลงทุนทางตรงหรือที่เราเรียกว่า FDI นะคะว่าเม็ดเงินเนี่ยวิ่งจากประเทศใดเข้าสู่ประเทศอังกฤษบ้างในแต่ละปีสิ่งที่เราเห็นค่ะเราเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเม็ดเงินประมาณ 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะที่อังกฤษรับเข้ามานะคะคนที่เป็นคนลงทุนหลักก็จะคล้ายๆกับประเทศที่เป็นผู้ค้าหลักซึ่งก็คือสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา มีคำถามต่อว่าแล้วอาเซียนอยู่ตรงไหนนะคะอาเซียนเนี่ยพอเรามาดูในแง่ของรายละเอียดเนี่ยเราจะพบว่าจะมีประเทศหนึ่งที่เป็นผู้ผ่านเงินให้นั่นก็คือสิงคโปร์นะคะแต่โดยความเข้าใจโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เม็ดเงินของสิงคโปร์โดยตรงอาจจะเป็นการที่ประเทศอื่นผ่านเงินเข้าสู่สิงคโปร์แล้วเข้าสู่อังกฤษอีกทีนะคะดังนั้นเนี่ยในขาของการลงทุนทางตรงแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าวงผลกระทบก็จะจำกัดเหมือนกันเนื่องจากอาเซียนเนี่ยไม่ใช่ผู้ลงทุนทางตรงหลักของประเทศอังกฤษ นะคะพอเรารวบสองขาเข้าด้วยกันซึ่งเป็นขาการค้าและการลงทุนเราได้ผลออกมาว่าผลกระทบทางตรงที่ BREXIT จะมีต่ออาเซียนจะค่อนข้างน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลยนะคะเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าคู่ค้าหลักของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษก็คือสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นคู่ค้าหลักของเราเช่นเดียวกันนะคะถ้าผลกระทบจากอังกฤษส่งต่อมายัง2ประเทศนี้อาจจะมีการส่งชิ่งกลับมาที่อาเซียน 5 หรือประเทศอาเซียนทั้ง 5 ด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็เลยประเมินทั้งผลกระทบทางตรงและทางอ้อมแล้วก็เอามาดูว่า GDP ของอาเซียน 5 หรืออาเซียนทั้ง 5 เนี่ยจะถูกติดลบไปมากน้อยเท่าไหร่นะคะเรามองกรณีเลวร้ายที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่ติดลบ 0.3 และกรณีฐานเนี่ยอยู่ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะดังนั้นเนี่ยในปี 2559 ปีนี้เราก็ยังมอง GDP ของอาเซียน 5 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.7 ถึง 5% นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูอาเซียน 5 โดยที่เราแยกแต่ละประเทศค่ะประเทศไทยนะคะมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เนี่ย ในปีนี้เนี่ยแรงขับเคลื่อนหลักจริงๆเป็นปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักนะคะเริ่มจากประเทศไทยก่อนประเทศไทยมีปัจจัยบวกในช่วงครึ่งหลังของปีนะคะก็คือการลงทุนที่ทางรัฐบาลพยายามเร่งรัดให้เกิดขึ้นนะคะภายในปีนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งของเราเนี่ยมาวินอยู่แล้วนะคะประเทศไทยก็จะมีปัจจัยบวกที่สนับสนุนในช่วงครึ่งหลังของปีได้ส่วนของประเทศของฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นพระเอกของภูมิภาคในปีนี้เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟิลิปปินส์เพิ่งจัดการเลือกตั้งใหม่นะคะได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะนโยบายเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งใสแล้วก็สามารถ มีการสัญญากันว่าจะกำจัดคอร์รัปชันให้ได้ในขณะที่ประชาชนฟิลิปปินส์ยังจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงาน ซึ่งโครงสร้างประชากรของฟิลิปปินส์เองก็คล้ายคลึงกับประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเน้นการบริโภคเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจัยจริงๆในประเทศนะคะของภูมิภาคในอาเซียน เป็นปัจจัยบวกหลักมากกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับกรณีของ BREXIT นะคะ ดังนั้นพอเรามองไปทั้งปีเราก็ยังเห็นว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนยังสามารถเติบโตและขยายไปได้นะคะในอัตราเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะคะอยู่ที่ 4.7 ถึง 5% ซึ่งถึงแม้เอา BREXIT เข้ามาแล้วเนี่ยกรอบของการเติบโตของ GDP ตรงนี้ก็ยังสามารถยืนได้อยู่นะคะดังนั้นเนี่ยโดยบทสรุปแล้วของวันนี้นะคะส่วนของการทำผลกระทบนะคะว่า BREXIT จะส่งผลกระทบต่ออาเซียนยังไงนะคะคำตอบจากกองทุนบัวหลวงก็คือมีบ้างหยุดแต่อยู่ในวงที่จำกัด และถามว่าจากนี้ไปนะคะจะมีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจของอาเซียนคำตอบก็คือปัจจัยภายในประเทศจะเป็นปัจจัยหลักนะคะซึ่งเป็นปัจจัยบวกและจะทำให้อาเซียนโตได้ในกรอบของ 4.7% ถึง 5% ในปี 2559 นี้ค่ะ